ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Call of Dragons กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวในวันนี้ของเราผมมาบอกเล่าเรื่อง ความรู้สึกของการโดนตีกิลหน่อยนะท่านท่านผู้ชมบอกต้องบอกเลยว่าเล่นเกมนี้สไตล์นี้ก็ค่อนข้างดีจากครั้งแรกแล้วพอโดนตีกิลโดนอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ งงๆมึนๆโลกๆเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงดีนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เราจะมีคำเตือนสำหรับอ่าคนไทย คนไทยที่เป็นเจ้าของกิลด์เจ้าของพันธมิตรถูกต้อง ไหมท่านผู้ชม
The mist is gone.
ยังไงก
Nature thrives.
็ ให้ระวังตัวไว้นิดนึงดีกว่านะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า เกมนี้แม่งแบบยุทธศาสตร์มาเยอะแล้วแม่งเจอจิตวิทยาเข้าไปคือร้องจริงๆคือร้องทั้งกิลด์อะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเชื่อใจผิดคนนะบอกเลยว่าแตกแน่นอนแล้วก็ มีการ ค่อนข้างที่จะแนวแบบกลั่นแกล้งแนวบูลลี่นิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะแต่คิดว่าไม่น่าจะอะไรมากนะ เดี๋ยวผมก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะคิดว่าไม่น่านานนะท่านผู้ชมเนาะอย่างแรกนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าการตีกิลด์เนี่ยมันต้องรวบรวมหรืออ่า เรียกว่าพันธมิตรหรือพวกพ้องใช่ไหมจะมีการรวบรวมอยู่ การระดมทุไอระดมพลถูกต้องไหมท่านผู้ชมในการใช้หวดอะไรต่างๆ มากมายเลย จริงๆบอกเลยว่า โคตรที่จะ น่ากลัวมาก โดยเฉพาะตอนที่แบบเรากำลังเล่นอยู่แล้วเราหลับหลับหลับไปนั่นเองท่านผู้ชม เราแบบตื่นมาปั๊บเฮ้ยเห็นมันกำลังหวดเลยนั่นเองบอกเลยว่า มีการหวดคือตีธงตีธงอยู่นี่แบบเลยบอกเลยว่ากระซวกไส้แบบมันมากแบบนัวเลย คือมาค่อน
The moon watches over us.
ข้างเยอะที่จะเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะท่านผู้ชม บอกเลยว่า เราไม่รู้เลยจริงๆว่าเราโดนตีมาถูกต้องไหมกว่าเราจะรู้ตัวกว่าเราจะระดมพลกว่าคนมันจะออนไลน์อะไรเงี้ยเพราะว่ากิลด์คนไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะลาไปเล่นสงกรานต์กันเลยไม่มีคนอยู่เลยบอกเลยว่าใช้เวลาเนี่ย ค่อนข้างที่จะนานเป็นพิเศษนั่นเองนะท่านผู้ชมกว่าจะแบบรวบรวมคนได้ กว่าจะรู้ตัวอีก ทีคือแบบบ้านแทบหายไปแล้วไหนจะต้องสร้างทางเดินทางมาอีกแล้วผมนี่น่าจะไกลที่สุดแล้วนั่นเองนะหลายคนเนี่ย
No trouble at all.
warp มากันกันเลยทีเดียวถูกต้องไหมมีการแบบ warp มากันธงกันฐานทุกอย่างเลย แต่ผมเนี่ยไม่มีของ warp ครับทำให้แบบว่า ต้องวิ่งมากว่าจะวิ่งมาถึงใช้เวลาเกือบยี่สิบนาทีจากพื้นที่บ้านแม่งแบบ วิ่งไกลมากแบบไกลสุดๆขนาดที่ว่าทีมมีทหารม้ายังแบบ แม่งใช้เวลาตั้งยี่สิบนาทีจากสามสิบนาทีคิดดูดิทีมเวทกว่าจะวิ่งมาถึงเกือบ สี่สิบนาทีวิ่งกันหน้าตั้งเลยจริงๆนะผู้ชมบอกเลยว่านัวกันมันมากในช่วงช็อตที่ว่านัวเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมัน ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้อัดมานะท่านผู้ชมนะทำให้แบบว่าเราไม่มีภาพตัวอย่างให้ได้ดูกันแต่ฟังไปแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะระหว่างนี้เดี๋ยวเราเล่นนู่นทำนู่นไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ฟังไปนั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรมันแล้วก็จะมีหลายคนเนี่ยที่เป็นไส้ศึกใช่ไหมคือแบบว่าอยู่อยู่กิลด์เดิมคนไทยแล้วก็ย้ายไปกิลด์อื่นแล้วก็มาตีถูกต้องไหมทำให้ตรงนี้แหละฮะที่เป็นจุดสำคัญของ การบูลลี่กันนิดนึงนะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ สนุกนะหลายเกมค่อนข้างสนุกเนาะแต่พอแบบพอคนอื่นที่ไม่ได้รู้แล้วมาลุมด้วยมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมีขนาดนี้เลยเนี่ยเกมสไตล์นี้คือค่อนข้างที่จะ อ่าเหมือนแบบโดนบีบคั้นอะบีบคั้นเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเป็นคนนอกอะต้องบอกเลยว่ามีหลายคนที่แบบว่าต้องโดนกลั่นแกล้งเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้กิลเราล่มไปแล้วนะท่านผู้ชมทำให้ เราต้องย้ายไปกิลอื่นไงแล้วพอไปอยู่กิลอื่นดันไปเจอไอ้ตัวที่มันมาตีกิลเราไงแล้วมันแบบมันย้ายไปก่อนแล้วใช่ไหมมันตีกิลเราไงแล้วมันแต่มันยังอยู่ในเขตพื้นที่ดั้งเดิมของเราอยู่พวกเราเลยไปถล่มบ้านมันไงแล้วพอเข้าไปเจอมันใช่ไหมแม่งเล่าเป็นตู่เป็นตาเลยเล่าอย่างงู้นอย่างนี้ ทางทางที่มันย้ายไปกิลอื่นแล้วมันมาตีบ้านเราแต่มันอยู่เขตพื้นที่เราเราก็ต้องป้องกันบ้านตัวเองถูกต้องไหมแต่แม่งแบบแม่งเล่าเป็นตู่เป็นตาเลยว่าเราไปกลั่นแกล้งเขาตรงนู้นตรงนี้บอกเลยว่า โอ้โหจี๊ดมากแต่เรา เราไม่โดนไงคนอื่นโดนไงก็โอเคกันไปแต่ถึงจะเราไม่โดนก็รู้สึกว่าไอ้นี่เหมือนกันนะแบบดูโคตรน่ากลัวจริงๆนะท่านผู้ชมนะ มาเราไปดูกันที่อย่างต่อไปดีกว่าว่า เกิดอะไรขึ้นกับกิลเราบ้างระหว่างที่เรา โดนหวดไปแล้วนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมระหว่างที่เราโดนหวดไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกต้องไหมท่านผู้ชมทุกคนน่าจะจำกันได้ว่าเราอยู่กิลอะไรเนาะส่วนมากเนี่ยคานวาเลียพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกิลของคนไทยค่อนข้างที่จะเป็นกิลคนคนไทยที่ใหญ่มากๆดูพื้นที่ท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเห็นตรงนี้ไหม เอส เอฟ อาร์ อ่านั่นคือกิลดั้งเดิมที่ผมอยู่ ต้องบอกเลยว่าผมอยู่พื้นที่ประมาณนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากจริงๆค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะกว่ามันจะขึ้นมาถึงเนี่ยมันเป็นจุดที่ว่าทางเดินขึ้นผมอยู่ค่อนข้างที่จะดีเลยทำให้เราโดนตีถูกต้องไหมพอโดนตีเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องกู้คืนสร้างทางเพื่อที่จะแบบพัฒนาทุกอย่างคืนถูกต้องไหมท่านผู้ชมผมก็ไปพักเลยท่านผู้ชมเพราะว่าทรัพยากรเราไม่พอแล้วเราก็ตายไปเยอะเราก็ต้องฟาร์มถูกต้องไหมท่านผู้ชมทรัพยากรไปเยอะมาก เราต้องเสียเราก็ต้องฟาร์มไป จุดนั้นแหละที่เป็น จุดเปลี่ยนของเราว่าทำไมกิลเราถึงล่มทันที
The road is my home.
ว่า หัวกิลเราไม่อยู่หัวกิลเราไม่อยู่นะท่านผู้ชมพอหัวกิลไม่อยู่ใช่ไหมมันจะเหลือแต่แบบอ่าลูกทีมที่ on บ้างไม่ on บ้างกับผู้บริหารผู้บริหารก็คือระดับ rank สี่ถูกป่ะนะท่านผู้ชมทำให้ไอ้ rank สี่เนี่ยเราแบบว่ามันต้องการหาคนมาเพิ่มไงเพราะว่ากิลเราออกไปเยอะมากเพราะว่าพวกระดับสูงเนี่ยเขาไม่อยู่กันไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็เลยคิดว่าเลิกเล่นกันไง คนอื่นๆที่แบบ rank หนึ่ง rank สองแล้วมันเริ่มทยอยออกกันเราเลยต้องคัดหาคน แล้วด้วยที่ว่าแม่งมี spy ไว้ท่านผู้ชมผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยแม่งเล่นเกมแบบนี้แม่งมี spy เละ คือแบบเชื่อใจแล้วเละเลยท่านผู้ชมเอา spy เข้ามาไงแล้วแบบมาช่วยบริหารมาช่วยกันสร้างต่อใช่ไหมผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยเพราะว่าผมไปนอน พอผมไปนอนเนี่ยตื่นมาเรียบร้อย
The mist is gone.
กิวแม่งล่ม
Nature thrives.
ทุกคนงงว่าทำไมกิวถึงล่ม เพราะไอ้คนใหม่ที่แม่งแอบมาเป็น spy ท่านผู้ชมแล้วแม่งด้วยเชื่อใจแม่งก็เลยให้ตำแหน่งนู่นนี่นั่นไปเพื่อให้แม่งจัดการต่อไงแม่งเตะคนหมดกิวเลยท่านผู้ชมหลายคนบอกเอ้ยมันจะเตะกันได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมตื่นมาเนี่ยทุกคนที่อยู่ในละแวกบ้านผมมาโดนเตะหมดเลยบางคนที่แบบว่าไม่มีกิวใช่ไหม แม่งต้องเปิดชิลป้องกันไว้เนี่ยอย่างแถวเนี้ยโซนนี้ทั้งหมดเนี่ยเห็นจะรู้ได้เลยว่าไม่มีไม่มีแทบไม่มีกิลอยู่แล้วอ่ะส่วนคนที่ยังมีกิลอยู่เนี่ยจะเป็นพวกที่เลิกเล่นไปแล้วอะท่านผู้ชม
The mist is gone.
มันเป็นพวกที่แบบเลิกเล่นไปแล้วคือไม่ได้ออนไลน์แล้วอ่ะแล้วคือเขาไม่ได้เตะไว้เขาเตะคนที่แบบมันเล่นกันทุกวันคือเหมือนแบบเตะออกกิลเลยเพราะว่ากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวแม่งแม่งจะมาป้องกันมานู่นแม่งเตะออกหมดเลยดูดิยังเหลือแบบเหลือแต่ธงอ่ะแล้วแบบว่าทำให้แม่งพูดเป็นประเด็นมากเป็นเป็นประเด็นในฝั่งช่องแชทเลยว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกิลนี้กิลนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วมันแบบแม่งหายไปในชั่วพริบตาแบบเร็วมากอ่ะคือแบบ
Nature thrives.
เพียงแค่แปดชั่วโมงอะผมไปนอนอ่ะในระยะแปดชั่วโมงนี้ที่ผมตื่นมาคือแม่งโดนเตะออกจากกิลแม่งไม่เหลือดูดิทีมเนี่ยแถวแถวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมก็เหลืออันนี้อันนี้คือ อ่ามิสเตอร์อาราบัสที่เป็น อยู่ rank ห้าอยู่ tier ห้าที่อยู่รับตำแหน่งรักษาการแทนแทนหัวกิลถูกต้องไหม rank ห้าไอ้ rank ห้านี่ยังอยู่อยู่เลยคือไม่น่าจะเตะได้เพราะไม่น่าจะเตะระดับสูงกว่าได้นั่นเองท่านผู้ชมผมไม่รู้นะแต่บอกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลายคนที่ยังอยู่เนี่ยผมยังจำได้อยู่เลยบางคนที่เล่นกันแล้วพูดคุยกันอ่ะคือโดนเตะออกหมดเลยเว้ยท่านผู้ชมคือแบบคือเคว้งคือตอนนี้คือกิลผมตรงนี้คือ โล่งล้าง หัวกิลผมก็ไม่เจอแล้ว คือไม่รู้อยู่ไหน เหมือนกับว่าหัวกิลแบบว่าปิดกิลแม่งเลยหรือไม่ก็ย้ายหนีไปแล้วนั่นเองนะทุกคนเนี่ยดูดิ คือธงที่อยู่เนี่ยเนี่ยกลุ่มที่แบบหน้าตาคุ้นๆเนี่ย คือรู้จักรู้จักหมดเลยไม่อยู่เลยสักคนนะผู้ชมบอกเลยว่าแม่งเป็นเชิงยุทธศาสตร์มากจริงๆนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัวมากอุตส่าห์แบบป้องกันทุกอย่างป้องกันหมีป้องกันทุกอย่างผมเสียเวลาป้องกันเมื่อวานนะแทบไม่ได้ทำอะไรเลยผมผมเสีย ผมเสียไปประมาณเกือบห้าชั่วโมงผมตื่นมาช่วงแปดโมงนะยันเที่ยงยันเที่ยงยันบ่ายโมงคือยังป้องกันยังอะไรกันอยู่เลยถึงแบบว่าพลังเราจะไม่ได้เยอะมากอาจจะดูแบบทุกคนเอ้ยดูเยอะไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นพลังผมไม่ได้เยอะมากแต่ผมเต็มที่มากเพราะว่าช่วยทีมไงค่อนข้างที่จะช่วยเป็นพิเศษเลย แล้วก็ไปพักในช่วงบ่ายนั่นแหละเราไปพักใช่ไหมพักแล้วเข้ามามันยังอยู่ไงแล้วช่วงสี่ทุ่มเข้ามาก็ยังอยู่นะท่านผู้ชม ไปนอนเท่านั้นตื่นเช้ามาประมาณแปดโมงผมต้องกางชิลเลยอ่ะคือละแวกเพื่อนบ้านผมตรงที่อยู่กันใช่ไหมนี่ผมอยู่อ่าเราอยู่แทบธงตรงนี้นี่เราอยู่แถวนี้ฮะท่านผู้ชม อยู่แทบแบบแทบจะตีหัวโค้งเลยเนี่ยนี่นี่ตรงนี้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 ถ้าหลายคนสังเกตเห็นจะอยู่ตรงนี้กันเห็นป่ะนี่สนุกเกอร์เห็นป่ะคนไทยคือยังอยู่กันอยู่เลยอ่ะแบบว่าโดนเตะหมดเลยพวกที่ออนไลน์คนที่อยู่ตรงเนี้ยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะย้ายไปกิวนู้นกิวนี้นะ เปิดชิวหมดเลยเปิดชิวป้องกันเมืองหมดเลยอ่ะคือแบบว่าต้องเปิดอ่ะแล้วผมแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแม่งก็ย้ายเมืองไม่ได้ก็ต้องเปิดชิวรอกันไปทุกตั้งนั้นโคตรน่ากลัวมากจริงสำหรับจิตวิทยาอันนี้จริงๆนะผู้ชมต่อมาท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นการเตือนเลยนะขอแบบมาเตือนจริงๆเตือนจริงๆสำหรับของเจ้าของกิลทั้งหลายนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรับใครซีซัวเข้ามานะแบบว่าถ้ารับเข้ามาก็ให้อยู่แบบแรงหนึ่งอะไรไปก่อนนั่นเองนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปให้สิทธิพิเศษเขาเยอะมากจริงอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันไอ้นี่จริงหรือเปล่าว่ามันเตะได้จริงหรือเปล่าหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นใครที่เป็นหัว กิลหรือ อยู่ระดับสูงสามารถคอมเมนต์แล้วเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะเพราะว่า
I won't let you down.
ผมอยากรู้มากผมอยากรู้มากจริงๆเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
I won't let you down.
ผมออนไลน์เข้ามาเสร็จปั๊บใช่ไหม
I won't let you down.
คือ ทุกอย่างมันก็สงบไปเรียบร้อยแล้ว เราก็โดนเตะไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วท่านผู้ชมอย่างน้อยคือ ใครที่เป็นหัวกิลเนี่ยค่อนข้างที่จะพิจารณาเป็นพิเศษแล้วกันเนาะตอนนี้คือผมไปอยู่อีกกิลหนึ่งตอนนี้ไปอยู่อีกกิลหนึ่งหรือ ถ้ามีคนไทยเซิร์ฟเจ็ดสิบตรงไหนอยากชวนเราเข้าไป ทักคอมเมนต์เอาไว้ได้หรือจะทักเข้ามาในเกมเราได้เลยเนาะน่าจะเห็นชื่อตัวละครเราอยู่แล้วนั่นเองนะใช่ไหมเออน่าจะเห็นเราอยู่แล้วสามารถ ทักเข้ามาได้เลยว่าเอ้ยอยากเล่นด้วยนู่นนี่นั่นทักมาได้เลยเดี๋ยวผมอาจจะแวบไปเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจริงจังที่จะต้องไปตีเมืองกับคนอื่นมากผมเน้นแบบบริหารสร้างไปเรื่อยๆถ้ามีกิจกรรมก็เล่นถ้ามีกิจกรรมก็เล่นนะท่านผู้ชมแต่ถ้าบอกว่าเรียกตีเมืองเอ้ยเราก็ตีนะแต่ถ้าเกิดแบบให้ผมไปเปิดนู่นนี่นั่นผมไม่เอานะทุกคนอยากบวกได้เราพร้อมที่จะช่วยให้แต่เราจะไม่ไปเป็นแกนนำหรือสายวางแผนอะไรทั้งสิ้นนะเรียกว่า เน้นกินป๊อปคอร์นแล้วก็นั่งจวกเป๊ปซี่รอแบบหัวกิวสั่งระดมพลเราค่อยไปอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะบอกเลยอันนี้เป็นคำเตือนจริงเนาะอย่างน้อยก็ค่อนข้างที่จะระวังเป็นพิเศษเลยเรามาต่อกันที่ประสบการณ์แปลกใหม่กับ ผมกันบ้างดีกว่านะท่านผู้ชมก็คือประสบการณ์โดน
The mist is gone. Nature thrives.
กลั่น แกล้งได้ไหมเ
I won't let you down.
พราะว่าไม่เคยเล่นเกมไหนที่แบบไม่ตกใจแบบนี้มาก่อนคือปกติมันมันจะมีแบบว่าจะเป็นคำหยาบหรือจะด่านู่นนี่นั่นแบบอ่ากากบ้างเล่นนู่นเล่นนี่บ้างถูกต้องไหมท่านผู้ชมแต่ อันนี้คือ
The mist is gone. Nature thrives.
กิลเราเนี่ยมันมีแววที่ว่ามันจะล่มมานานแล้วเราต้องไปเริ่มที่กิลของผมก่อนเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่ากิลของผมเนี่ยมันมี การที่
I won't let you down.
ไม่ลงรอยกันท่านผู้ชม ไม่ลงรอยในที่นี้คืออะไรความคิดฮะคือมันมีกิลเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วถูกต้องไหมก็คือหลายคนทำงานกันหลายคนไม่ค่อยมีเวลาเวลาไม่ค่อยมีกระตังนั่นเองนะท่านผู้ชมเขาก็จะทำงานกันไปแต่มันจะมีบางกลุ่มอ่าพูดอย่างนี้ละกันเนาะก็คือเขาว่างพร้อมที่จะเล่นตลอดเวลาเลยจริงๆคือเขามีเงินเติม แล้วเขาจริงจังมากทำให้แบบว่ามันไม่ลงรอยกันฮะเขาเลยออกไปอยู่กิลอื่นนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ และจุดนั้นแหละฮะคือลูกกิลผมหลายคนที่โดนเตะออกเขาก็พยายามหากิลใช่ไหมแล้วไปเจอแล้วไปเจอกันฮะแล้วแทนที่แบบว่าเขาจะยินดีคือกิลในกิลคนอื่นนะเขายินดีนะแต่ไม่ใช่คนนี้เพราะคนนี้อยู่ในระดับ สูงมากอยู่ในระดับแบบแรงสี่เลย
The mist is gone. Nature thrives.
แล้วก็เลยพูดเลยว่าเอ้ยไอ้นี่นี่ว่าคนที่มาจากกิลนู้นกิลนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็น อย่างงู้น
I won't let you down.
แล้วก็บอกว่าไม่ชอบสมาชิกกิลของกิลนี้แล้วคือก็ปลุกปั้นเลยฮะแล้วหลายคนก็บอกว่าเป็นนู้นเป็นนี้แล้วก็มีการพูดว่าเอ้ย ไม่ไว้ใจเองอ่ะไม่ไว้ใจเองอ่ะทำไงดีอ่ะเตะออกมันไปเลยไหมหลายคนก็บอกเฮ้ยจะไปเตะเขาทำไมก็มันคนละนุ่นแล้วก็ให้เหตุผลมาว่าเอ้ยแม่งแม่งอาจจะเป็น spy ก็ได้นะมันอาจจะมาเตะกิลพวกเรา เลยทำให้ได้รู้ว่า น่าจะกิลนี้หรือเปล่าที่แบบแวบเข้ามาเป็นไงโอ้โหวิเคราะห์ได้โคตรเชิงเชิงโคตร
Moon watches over us.
วิเคราะห์จริงๆ
No trouble at all.
ก็คือหลายคนเนี่ยที่แวบเข้ามาเนี่ยจะโดนบูลลี่มากเลยแล้วพอเรากิลเป็นคนไทยถูกต้องไหมท่านผู้ชมมันมีปุ่มที่แปลภาษาตรงนี้ได้ถูกต้องไหมโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยหลายคนบางคนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือหลายคนที่พูดได้แต่พูดได้ไม่เก่งใช่ไหมแล้ว พิมพ์ภาษาไทยไปแต่มันก็มีแปลภาษาโดยที่ผู้ที่เขียนไปเนี่ยพยายามเขียนภาษาเพื่อให้เขาได้แปลได้ง่ายที่สุดแต่แทนที่เขาจะพยายามคุยกับเราดันแบบว่าบูลลี่เรื่องภาษาเฮ้ยแม่งมีแบบนี้ด้วยอะไรมันโคตรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนหลายคนบอกเอ้ยพี่เพิ่งเล่นไม่เคยเจออะไรแบบนี้หรอต้องบอกว่าเคยเจอครับผมเล่นหลายเกมเนี่ยผมเจอมาไม่ว่าจะเป็นเกมแล็กตอนที่เปิดอยู่ตอนนี้หรือเกมอะไรก็ตาม เจอทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรืออะไรก็ตามเจอหมดแต่ส่วนมากจะเจอในรูปแบบที่คำด่าแรงๆถูกต้องไหมท่านผู้ชมแต่นี้มันเหมือนกับว่าเป็นแบบ ผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่จริงๆเลยแบบผู้ใหญ่จริงๆเลยท่านผู้ชมมันเป็น มันเป็นคำด่าที่แบบว่ามันไม่ได้หยาบอะแต่แม่งด่าแบบแม่งแม่งรู้สึกเจ็บอะท่านผู้ชมแบบว่าแม่งไม่มีความมันไม่มีคำหยาบเลยเว้ยท่านผู้ชมมันไม่มีคำหยาบเลยไม่มีแบบว่า เฮ้ยฟังนู่นนี่นั่นอะไรไม่มีเลยคือด่าแบบผู้ใหญ่มากอะคือแบบว่าไม่รู้ว่าผมพูดไม่ถูกจริงๆแล้วก็มันมันไม่บางทีมันก็ไม่เชิงด่าบางทีมันเป็นเชิงในแบบว่าบีบคั้นไงเหมือนแบบถามว่าเฮ้ย ทำไมถึงไปตีบ้านเขาอย่างงู้นทำไมถึงไปตีอย่างนี้ถูกต้องไหม แล้วคนที่เขาไปตีอ่ะเขา ไม่รู้นะเขาอาจจะไม่อยากพูดภาษาอังกฤษก็ได้แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะพูดได้แหละแต่เขาก็พิมพ์ไทยไปแต่แทนที่แบบจะคุยกันได้ก็โดนบูลลี่กันไปแล้วก็กลายเป็นเรื่องตลกตะแลงกันไปนั่นเองนะท่านผู้ชมนะมันเป็นความรู้สึกที่โคตรที่จะแปลกใหม่มากท่านผู้ชมจะตื่นเต้นดีหรือจะงงหรือยังไงดีก็ไม่รู้แล้วกันเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมคิดเนาะหรือถ้าเกิดมีใครที่มีความคิดที่แตกต่างไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะคุณ Surin อาจจะแบบพูดเกินไปหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะอันนี้เป็นประสบการณ์แหวกแนวใหม่สำหรับผมที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการแชร์ประสบการณ์ใหม่ของการโดนตีกิลและการล่มสลายของกิลเราถ้ามีคนไทยคนไหนอยากจะเชิญเราไปเรายินดีไปนะเรายินดีไปเล่นด้วยพลังไม่ต้องเยอะก็ได้ขอแค่แบบว่าเล่นทุกวันผมก็โอเคแล้วแบบว่าพลังกิลรวมกันสิบเอ็ดล้าน ก็ไม่มีปัญหาขอแค่ว่าพวกคุณเล่นแล้วพวกคุณเล่นกันทุกวันก็พอไม่ต้องอะไรกันมากแบบเอ้ยมีอะไรช่วยเหลือกันได้นะนู่นนี่นั่นผมไม่มีปัญหาเลยลองชวนเข้ามาได้ตอนนี้เราอยู่อีกกิลหนึ่งอยู่ไงคือแบบว่าไปแอบหลอมๆอยู่ข้างๆเขาไงแบบว่าเอ้ยขออยู่ด้วยนะอะไรอย่างนี้แต่แบบว่า ไม่รู้ว่า เรื่องมันจะแดงเมื่อไหร่แบบว่าพอดีเราไม่เป็นคนที่คุยแชทไงทำให้แบบว่า ไอคนที่มันเกลียดกิลเราดั้งเดิมอยู่แล้วมันไม่รู้ไงว่าผมอยู่ในกิลนี้หรือเปล่ามันเลยยังไม่นี่แต่หลายคนที่แบบอยู่กิลผมดั้งเดิมแล้วเข้ามาเจอมันอะ แม่งโดนทุกคนเลยโดนทุกคนเลยตอนนี้ก็มีการคัดคนออกเหมือนกันเพราะว่ากิลเขามีประมาณร้อยคนใช่ไหมกิลผมก็ย้ายมาประมาณเกือบสามสิบแล้วแม่งเริ่มคัดคนแล้วก็หาคนใหม่เข้ามาคือตอนนี้ก็เริ่มโดนทยอยแต่ตอนนี้เราแบบหลอมๆก่อนไงไม่แน่นะอาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วเขาอาจจะรู้ตัวเลยก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะใครที่มีความคิดแตกต่างไงสามารถพูดคุยกันได้นะไม่ว่ากันเลยไม่ว่ากันเลยผมอยากได้ความคิดที่แตกต่างอยู่แล้วเสมอเพราะว่าผมไม่เคยเล่นแนวนี้ไงผมไม่เคยเจออะไรแบบว่า แม่งเป็นการบุกโจมตีกิลแล้วตีกิลเราไม่เข้าปั๊บแม่งมาเป็น spy เลยแล้วพอเชื่อใจได้เสร็จปั๊บโดยที่ว่ากิลเรามันอยู่ในที่ระหว่างที่แบบว่าอยู่ปากเหวอะกิลเรามันอยู่ที่ปากเหวเพราะว่า คือหลายคนก็เริ่มออกหลายคนก็ไม่ได้ on หลายคนก็ไปเที่ยวสงกรานต์ทำให้ผู้บริหารเนี่ยมันหาย แล้วแม่งเป็นจังหวะพอดี spy แม่งเจาะเข้ามาเสร็จพอเข้าได้เสร็จปั๊บแม่งไล่คนออกหมดเลยทำให้แบบว่ากระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง ตอนนี้คนที่คิดว่าคุยกันได้ก็แทบจะไม่มีเลยจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเป็นพิเศษแต่เรายังเล่นอยู่นะ สามารถชวนเราเข้าไปได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะใคร ที่ชอบคลิปนี้ยัง
The moon watches over us.
ไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye จ้า การเรียบเรียงของผมอาจจะแบบ งงๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นจากประสบการณ์ล้วนๆเลย เราไม่ได้อัดคลิปในการบวกหรือการเกิดเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นก็เป็นการบอกเล่าของเราเนาะหรือใครอยากทราบรายละเอียดอะไรลองไปพิมพ์แชทในคนไทยดูได้ ถ้าผมเห็นเดี๋ยวจะเล่าให้ แต่ถ้าเกิดผมไม่เห็น ลองทักไปที่กิลลามาก็ได้กิลของคนไทยเลย เอส อาร์ เอฟ ใช่ไหมลองทักเข้าไปก็ได้ว่าใครที่อยู่กิลนี้ลองทราบ สถานการณ์หน่อยว่าเป็นยังไง
The moon watches over us.
เขาคงจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะท่านผู้ชม